ครับเป็นเฮือนพ่อแก้วแม่ซ้อน วงชัย เฮือนไตลื้อศรีดอนชัย อำเภอเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้ครับ แถวบ้านศิลปินทอผ้ากัน แม่คำเอ้ยครับ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม
อันนี้ อันนี้เนี่ยอันหลานนอน
ครับผมเรียกอะอยู่ไปบ่ต้องเปิดก็ได้เนาะเออเนี่ยเฮานอนอยู่เรียงกัน
อืม อืม อืม
ยาวไปเลยเนาะอบอุ่นดี
อืม หลานอยู่อันนี้
อือฮึ
นี่
เนี่ยครับเนาะในความอบอุ่นอันนี้มันก็
อืม
สร้างความทรงจำที่ดีนะ นี่เป็นบ้านแม่ครูกีทอผ้ายังอยู่เลย นี่เมื่อกี้อู้กันว่าต่อมาหกสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่อายุห้าขวบเนี่ยอันนี้เป็นผ้าผืนแรกที่แปลงตอนห้าขวบ ผืนแรกของแม่คำเอ้ยเนาะ
เจ้า
ครับผมตอนนั้นอายุห้าขวบเลยกะ
ห้าขวบ
กะเออเออแม่ยังเก็บไว้กันเนี่ยอ๋อแล้ว
เก็บไว้เนี่ย
เออเออลองเล่าให้ฟังนะเปิ้นเปิ้นมันมีลายว่าอย่างไรพ้องเอาบอกกับหมู่เฮาพ้อง
อันนี้เมื่อก่อนนะคนเฒ่าเมื่อก่อนเขาว่าก็บางก็ปาดบ่ได้
อืม ครับ
บ่เลียวคนเฒ่าบ่เดียวเปิ้นขึ้นว่าก็น้ำไหล
ครับ
แต่ว่าเฮาว่าอันนี้เปิ้นบ่เลียวเขาคืออันคนไทยเปิ้นว่าอันนี้ก็น้ำไหลบ้านเฮาเปิ้นฮ้องเกาะเครือ
ครับเกาะเครือครับครับผม
เออเกาะเครือแต่มันบ่ใส่ฟันน้อยๆใส่แหมกำนี่นะเฮาบ่ใส่เพราะว่าเฮายังบ่เป็น
ครับผมเนาะเป็นเด็กน้อยเนาะห้าขวบเออ
<laughs> เออเป็นเด็กน้อยก็เลยเยอี้อันนี้ก็เยอี้บ่ต้องใส่
อ๋อ อ๋อ
เยอี้
อ๋อเก่งขนาดเลย
หัด หัดเยะไป
อืม
สอน
อืม
แม่ก็ยังทอบ่เป็นน่ะ
อ๋อพี่ออนแก้วเป็นเก่งเนาะ
แม่แม่ก็ทำเป็นบ่ได้อันนี้เนี่ยเป็น
ปีนี้หกสิบเจ็ดรวมความแล้วนี่ทอมาหกสิบสองปีแล้วเนาะ
อืม
โอ้
ได้ดอกนี่ก็แกะคนเดียวน่ะ
ครับ กากากาเออเออเล่าให้ฟังเหรอ
อืม เยะไปแบบว่าหันเปิ้นใส่
อืมอืม
โอ้มีแมงอะหยังน่ะเฮาก็มาแกะใส่
อ๋อ
พอเอามือจกไป
ครับอืม
เล่นไปเขาว่า
อืมอืม
มึงเอาแมงอะหยังมาใส่เออกูเอานกเอาหงส์ฟ้ามาใส่
<laughs> เออ
<laughs> เนี่ยเอาใส่ไปเอาผ้าถุงไป
อ๋อเออเออ
เขาว่า มึงเนี่ยเย็บไปเลยนะโอ
เออเออเออ้เออ
ยละอ่อนแถวนี้นะเขาว่า
เออเออ
อีป้านี่มันนะเย็บไปหมดเอ
เออ
อ ผ้าอันตากูยังดีนะกูจะเย็บอันดอกที่สูบ่เคยหันสักเตื้อนี่นะ
โอ้
เขาว่ามึงจะเย็บจะได้ก็บ่เดียวนี่ตามันบ่แจ้งแล้วอีก้า
อืม
เนาะ เยะก็ได้ใส่แว่นนะเมื่อก่อนนี่บ่ใส่แว่นก็
แล้วสอนหลานน้อยชื่ออีกนะมันแย่ใดพ่องหลานน้อยเนี่ยมันเอาอย่างใดพ่อง เนี่ยหลานน้อยกับตัวจัดใหญ่อะเหรอ
อืม ช่วงแล้ว ตอนที่แกเป็นปหนึ่งปสองอย่างเฮาตัวน้อยๆน่ะเปิ้นบ่เล่นโทรศัพท์เนาะ
เอออ่าอ่า
แกก็เข้ากีเหมือนกันน่ะ
อ่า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 
บอกให้เงี้ยแกก็เงี้ยอยู่
อ่าอ่าอ่า
กำนี่มาเล่นโทรศัพท์บอกให้เงี้ยหยังบ่เอาแล้ว
เออ
เล่นแต่โทรศัพท์เขาเขาบ่เอา
เออตอนนั้นยายบอกว่าใดนะบอกหลานว่าใดนะ
มือหัดต่อวันหน้า
เออ อืม
ถ้าไปโรงเรียนมันบ่โพดบ่รอดก็ปิ๊กมาอยู่บ้านทอผ้าเอา
ครับ
นี่น่ะตั้งนี่แน่
กากะอ๋ออ๋ออ๋อ
ตั้งนี่เฮานุ่งเฮาจะเอาออกตั้งนอก
ครับผม
เขาว่า
โอ้งามเนาะ
เออตั้งตีนมันเฮาก็เอาสีขาวล้วน
ครับ
อันนี้เฮาก็เอาสีขาวเม็ดเม็ดใส่น้อยหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เอาแบบ เนี่ย เอาสีขาวใส่มันจะได้เด่นน้อยนี่อันนี้ก็เป็นเครือเถาวัลย์มันเหีย
ครับ
อยู่กลางน้ำ นกห่านฟ้ามันลอยน้ำอยู่
อ๋อ
มีเงาไว้
เออเออ
<laughs> แต่ว่า
เออ
จ้างแยะน่ะละอ่อนว่ะ
นอกจากเหล่าเนาะเออ
เออ อ่าเปิ้นจะแยะอัน หงฟ้าคือสุพรเนอละอ่อนว่าหงฟ้าจะได้นะโอ้เปิ้นจะเอาหงฟ้าจุบกันก็ได้นะ
เออเออเออ
ละอ่อนว่าจะได้ว่าเอาหงฟ้าจุบกันเออเดี๋ยวสู่เคยหันไอ้กะ
เออ เออเออเออ
แล้วอันตัวนี้ก็เขาเอา
เออ
หน้ามันมาจุบกันนี่
เออเออเออ
ปากมันนี่
เออ
นี่เหรอ
เออเนาะเนาะ
เอาสีใส่ด้วยกันสองตัวสองตัว
เออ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  โอ้ฟังไม่มีความสุขขนาดเลยเออ
อื ม เขาว่าเย็บไปเลยนะโอ้ยต้องเย็บไปกะ
โอ้ อืม อืมอืม
อันนี้ก็ดอกผักแว่นกลางตุง
ค่ะอ่า
อืมเขาจังไปเก็บเอาใบมันมาหมอกกินนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ดอกผักแว่นเนาะ
อืมดอกผักแว่น
แล้วแถวทัดมาแล้วมันเป็นหยัง
อันนี้ก็ดอก
เออ
บ้านเฮาห้องดอกงูลอย
ดอกงูลอยเออ
งูมันเลื้อยน้ำน่ะ
อ่าเนาะตาตาตาเออเออเออ
อืม
เนาะเหมือนแต่เนาะเออเออ
งูมันเลื้อยน้ำ
อย่างนกมันอู้กันได้ตะเนาะ
เออนกมันอู้กันได้มัน
อ๋อ
สองตัวผัวเมียอู้กันเนาะ
กะ มันอู้กันว่าใดนะเข้าใจปิ๊กไปเว้ยเนาะ <laughs> เออ
<laughs> เออ อืม
แล้วอย่างใดเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยลูกหลานเนี่ยเขามาลาสาเรื่อง ต่อเรื่องอย่างมันแล้วจะเป็นอย่างไดกันบ้านเฮา
โอ้ยวันหน้าเขา บ่ไปบ่มาเขาอาจจะปิกมาเยอะคนเดียว
เนาะเขาหันเนาะ
อืม
เขาหันเนาะเหมือนเฮามันน้อยเนาะมันต้องอยู่ใน สายเลือดเนาะ
อืมมันอยู่ในสายเลือด หลานก็เอาคือไปหัดอันที่กลุ่มทอผ้านั่นน่ะตอนที่เข้าโรงเรียนอันอีใหญ่มันน่ะ
ครับครับ
เอาไปส่งเฮียนแอปเปิลแว่นหัน
อืม
กำหนึ่งละเขาว่าละอ่อนมึงยังมาเต้าหูเป็นว่ามันน่ะโอ้อยู่บ้านกูก็ไล่ตามหูน่ะ
อืม อืมอืมอืม
คือเขามาทอ
อืมอืม
แปลงกี่ไว้หันอันดอก
อืมอืมอืม
ถ้ามันจะแล้วอีเขาก็
อืมอืม
เอาไปใส่หลังนั่นให้เขาไปตำหัดเอา
อืมอืม
เขาก็เอาเส้นยืนใหม่ที่มันมีนักๆมาใส่
อืมอืม
อะของเฮานี่
อืมอืม
ให้เขาไปหัดตรงนั้น
ครับ
ถ้าเขาเย็บบ่เป็นเขาห้องเฮาเฮาก็เอาลูกไปช่วยสอนช่วยเงี้ยให้เขา